เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นและวันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online Private Server นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น The Rigger ที่โดน nerf มานะครับเป็นการ nerf ที่เรียกได้ว่ามีผลต่อตัวละครมากๆเลยนะครับโดย skill อย่างมื้อเย็นนะครับก่อนโดน nerf เนี่ยจะเป็น skill ที่เพิ่มพลังงานให้เต็มหลอดเนาะและก็จะใช้งานได้แบบไม่จำกัดประมาณกี่วิไม่รู้นะครับโดยที่โดน nerf มาก็คือจะเอาสถานะคงกระพันออกนะครับนั่นก็คือหลังจากที่กด skill มาเนี่ยได้แค่พลังงานเต็มหลอดจะไม่มีสถานะคงกระพันหรือว่าใช้พลังงานได้แบบไม่จำกัดแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งมีผลต่อตัวละครนี้มากเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันต้องใช้ skill อย่างการโอบกอดอะเนาะเพื่อเคลื่อนที่หรือใช้ skill ควันเพื่อแบบว่าทำให้เราเห็นออร่าผู้รอดชีวิตหรือจะ slow หรือจะใช้กรรไกรอะไรอย่างเงี้ยมันใช้พลังงานเยอะมากซึ่งพอเอาสถานะคงกระพันตรงนี้ออกไปอะเล่นยากมากๆเลยเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมในเกมแรกเราก็อยู่กันในด่านสุสานรถครับผม กับ The Rigger ที่ถูก nerf มานะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีผลต่อตัวละครมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่แค่ ที่อ่านมาก็รู้เลยว่าโดนหนักครับ เพราะว่าตัว The Rigger ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากในเรื่องของการไล่แล้ว พอโดนแบบว่า สถานะที่มันลบไปอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะดูเล่นยากนั่นเองนะครับผม พอทุกทีที่เรากด skill เนี่ยก็คือ mana มันจะไม่หมดแต่ตอนนี้คือมันหมดแล้ว มันแค่เพิ่มให้มันเต็มหลอดได้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งลำบากแน่นอนครับมา จะเจอเป็นมิวมิวมาคนแรกครับ ไล่เลยแบบเทิงๆนี่แน่หนึ่งที เฮ้ยตรงนี้อยู่กันสามมันเยอะดี ก็ต้องรักเดียวใจเดียวก่อนนะครับ พอดีว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว ผมก็ต้องไล่ทีละคน หลอกว่าโดดมา พุ่งดักหน้าไม่มีผล กินน้ำฮิวก็ไม่มีผลครับตีแผลที่เชื้ออยู่ครับแผลแรกมา วิญญาณแรกลงไวครับผมเอ็กซ์คิวเห็นออร่าซ้ายบนมีคนครับ ใครอะติมเหรอ เอ้ยผมกด R ไม่ติดโอ้โหไม่งั้นได้แผลไปแล้ว หลบมีดให้ เอ ไอ้ยา หนึ่งฉับ โอเคอาจจะได้แผลหนึ่งปะเนี่ยเอาไม่ได้ครับมานาหมดผมจะกดใช้ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมหลอดมันเพิ่มครับแต่ว่า มันจะไม่เป็นสถานะคงกระพันแล้วก็คือ ทุกทีมันใช้ได้ไม่หมดเนี่ย อ๋อ ได้แผล เฮ้ยดึงไม่โดน แต่ว่าตีโดนนะดิ เจไปยันแน่นอน เขาวิ่งขึ้นบนปะ ยันแค่แผ่นเดียวนี่สามารถทำเซอร์หายได้เลยนะคือถ้าตาไม่ดีนี่คือโดนนะ โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรายังเห็นอยู่เมื่อกี้ เต้นกันด้วย แต่ว่าพอดี ผมมาถึงแล้วอะดิ มีแบบว่าเต้นฮิวครับ แล้วมีไอชาบูทแต้มมาให้นี่คือโกงมากผมบอกเลย มันแบบว่าสะดวกสบายมากอะเซอร์สมัยนี้ มีมิวเต้นไอชานี่ boost damage boost ความเร็ว นี่แน่อีกหนึ่งแผลครับ โอเค ถือว่ามีผลมากๆเลยนะ มีผลมากๆครับ เพราะว่าถ้าเป็นปกติจะติดหลังไปนานแล้ว อันนี้คือชะลอการติดหลังไปแบบ มากอยู่ เดี๋ยวไม่ได้โดด อ้าวแล้วโดน2แผล อย่างนี้ไม่ดีหรือเปล่าครับ กด curse เลยแล้วกัน ผมอยากได้ไอชาไวๆผมจะได้กลับไปไล่คนที่เป็นหัวกะโหลก โอเค ไล่มิวมิวครับผม ไป ไล่แบบเพลินๆ มิวมิวมีกินน้ำฮิวฮะ 10 วิผมมีแผลติดเชื้อเดี๋ยวผมรอผมไม่รีบ ไอชาไปแล้ว2 1ฉับเลยครับ ฉับเลย2แผล เรียบร้อย ช่วงนี้นี่ออกเกมกันบ่อยมากเลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปเล่นหรอกนะ ค่อนข้างจะเสียอารมณ์ นี่นะ วันนี้ไปฮิวมาดิ ผมจำได้ว่าผมตีเขาไปแผลหนึ่ง เดินไล่ไป มันตามหลังได้ไวครับผมว่ามันก็ไอ้นี่แหละ แต่ tier S ที่ผมให้ Rigger ไปนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ tier A แล้วหรือเปล่าครับ ดูจะไม่ ว้าวเหมือนแต่ก่อนนะ นี่ถ้าเป็นด่านโล่งๆนี่อย่าหวังเลยว่าจะรอด โอเค ถ้าปกติเนี่ยผมจะยิงควันออกไปบ่อยมากนะ แต่ด้วยความที่เป็นอย่างนี้นี่ก็ไม่สามารถครับ มีการเข้าตู้แน่นอนครับ stream ล่าสุดอยู่ซ้ายบนปะ
2,000 years later.
เจอแล้วทีนะ ถือว่าแอบเนียนอยู่ หาตั้งนาน ประตูเกิดมาก็เท่านั้นครับ เป็น The Rigger สบายมาก มีกรรไกร แผลเดียวแล้ว โอเค กินน้ำฮิวแต่ว่าแผลติดเชื้อยังอยู่ครับ เรียบร้อย หานานอยู่นะ ผมคิดไปแล้วน่าจะอยู่โซนบ้านเล็กแล้วเพราะว่า ซ้ายบนกับขวาบนนี่มันเงียบแปลกๆนะ แต่เดินมาเจอพอดี โอเคเกมแรกก็ จบไปได้ด้วยดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่2กันต่อเลยดีกว่า เกมที่2เราก็อยู่กันในด่าน Whistledown Mansion นะครับผม เป็นด่านที่ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย แล้วเกมนี้ผมเจอพี่บูมไง แต่ว่าพี่บูมแกโซโล่นะ ก็ยังดีครับ ดีกว่ากดตี้มาแล้วผมน่าจะกรี๊ดอยู่ เพราะว่าเวลาอัดคลิปตอนนี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วครับ อยากนอนแล้ว โอเคมาครับ เดี๋ยวเราไล่พังของให้หมดก่อนใต้ดินจะไม่มีเล่นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลายซ้ายนี้ไปไล่คนครับ ถ้าเราเจอ อันแน่ อย่างกับวางบลีฟไว้ว่าต้องมีคน แล้วเจอจริงด้วย โอเคเขาเปประตูยับเลยครับ ผมก็พังไปก่อนนะ ต้นเกมยังไม่รีบอะไรมากมายครับ มีเกวนเน็ตด้วย มีไอชา บูทวิ่งไปแล้วครับ มีกินน้ำของไอชานะ มีน้ำ2ขวดนั่นเอง โอเคเราปาควันอันนี้ก็เพื่อสโลว์ครับ แล้วก็ดูออร่าด้วย โหไอชาวิ่งอึดมากเลย 1แผลไปก่อนปะแล้วผมดักได้แบบ 500% นี่แน่ โอเค ปึ๊บ เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่โดนได้ไง ขอร้อง ปึ๊บมา โอ้ขึ้นซ้ายบนแล้วครับ ผมว่าอาจจะเป็นความคิดที่แย่นิดนึงไล่ไอชาต้นเกม คือผมรู้สึกว่าไอชามันโกงมากเลย ข้างบน2ครับ ต้องเลี้ยวแล้ววะ เครื่องจะไหลเอามาก โอ้แล้วมีข้าวด้วย ลูกเล่นเยอะจัดพับไม้มา วิ่งสวนงั้นเหรอ โอเค สองแผลครับ ไล่ยากกว่าทางมันเป็นแบบ อ้าวโอ้โหยังมียันอีก หรือเชื่อจริง มีติดไม้ติดมือมาด้วย นี่ก็มีหรือเปล่า นี่ไม่กินน้ำฮิวแน่นอน เดินติดกันเป็นว่าเล่นเลยครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 เอาดีน้อง เอาจริงเหรอ จะประกาศอย่างนั้นจริงๆเหรอกินน้ำฮิวด้วยโอ้โห จะประกาศสงครามเหรอ ประกาศสงครามโลกโอ้แล้วเครื่องไวจังอะ ประกาศสงครามโลก เดี๋ยวผมจะกด มาก่อน ปุ๊บมา ประกาศสงครามโลก เสียงใครอยู่ข้างนอกอะ ไอช่าครับ สองเครื่องไวครับแต่ว่ายังไม่ได้เซ็ตเครื่องที่เหลือก็น่าจะพอได้อยู่นะ โอเค โอ้ย ติดสโลว์เลย รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นมากๆเลยครับแต่ว่า เห็นผลน่ะ เฮ้ย ยังมียันอีกหรือ เยอะไปเปล่า เยอะไปหรือเปล่า พี่พิงฮิวครับต้องแก้เกมละ เมมเลยปะ เกมเร็วอย่างนี้ ต้องส่งก่อน ขอโทษ มันจำเป็นมากๆ ต้องรีบเลย เขาเรียกว่าเล่นแบบรัดกุมนะ เตอมันตึง พี่พิงอยู่ข้างล่าง แวะไปแทะพี่บูมหน่อยดีกว่าแผลฟรีด้วย แผลฟรีซะด้วยแล้ว สองแผลป่ะ โอเค เราแทะให้เจ็บก่อน กินน้ำฮิวมาครับไม่ได้ฉีดยาทั้งนั้น โอเค เพราะฉะนั้นแล้วก็ผมจะซ้ำรีวิงต่ออีกคนหนึ่งครับ ทำไมไม่ย่อใส่แล้ว โดนไป เมมเลยเมมเลยโอ้ยตัวสองสยองขวัญเกิน ตัวสองแบบไม่ต้องถาม ขออนุญาตทาง อันแน่มีเนียนว่ะมีเนียนว่ะผมจะแก้จะเป็นไม่เห็นคุณแล้วกันนะคุณบูม พี่ยังแม่นเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เฮ้ย เฮ้ยเกม เฮ้ยสตาร์ทเป็นชั่วโมงเกินสตาร์ทเป็นชั่วโมงเกินอ้าวสรุปคือมีตันตู้เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งแตะแท่นไปเอง ยังสเพสภาอะไรนั่นอยู่เลย ไปไหนแล้วเจ๊ ผมเห็นตีน ผมเห็น เนี่ย ไงก็ต้องไล่แล้วบ้าง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ยัน3แผ่นนะตรงเนี้ย ยอด
Oh, aren't you tight?
เดี๋ยวมาเล่นตู้ครับ ต้องรีบไล่ครับ เฮ้ยผมไม่ได้ execute ว่ะแต่ผมรู้ว่าน่าจะอยู่เครื่องแหละ ลืม execute ครับ จะเจอเลย มา <laughs> ได้ไล่กันสักที เกมมันตึงเกินอุ้ยอ้าวแล้วยังบีบ skill ไม่เสร็จอีกเหรอลีลาจัง พังตู้ พังเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ยะ โดนนะโดนนะ หลอกว่าจะไปไง อย่างนี้คือเสียเชิงแล้ว เฮ้ย เสียเหมือนกัน มีทางออกฉุกเฉินเหรอ เอาล่ามาครับขึ้นบนไป ผมน่าจะตามลาย ดื้อๆไปเลย มียันหนึ่งแผ่น ต้องแปะไหนครับแปะขวา สักที หมายถึงได้นอนสักที ตอน2เครื่องจุดนี่ผมคิดว่าต้องไปอัดคลิปใหม่ละ คือเซอร์เล่นตึงเกินอะ ไหวเราก็ไม่ค่อยได้เล่น โอเคครับผมก็ มีประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ คลิปนี้ เหนื่อยมากครับ หาห้องเหนื่อย <laughs> ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะ ถ้าพี่บูมมาดูคลิปนี้นะ พี่ก็รู้อยู่ ว่าผมอัดคลิปมานานแค่ไหน โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ